ถึงสี่แยกวังเจ้าแล้วนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยค่ะ แล้วก็มาถึงที่ทางจะเข้าไปแล้วนะคะ น้ำตกวังเจ้า แล้วที่บอกว่าอีกหนึ่งกิโลเมตรขวามือนะคะ ที่กางเต็นท์ค่ะ ค่าเข้าแล้วก็ค่ารถด้วยนอนในรถบอกเจ้าหน้าที่ หนึ่งร้อยบาทนะคะ ทั้งหมด ถึงแล้วนะคะ ก็จะมีรถ ตู้ รถ รถบัสรถบัส แล้วก็ถึงทางลงแล้วนะคะ ก็จะตอนนี้ก็ห้าโมงพอดี มีคนมาเยอะอยู่ เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะคะ แล้วก็จะจอดไว้ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะมองเห็นฝั่งตรงข้ามด้วย เดี๋ยวเราไปเดินดูฝั่งทาง อ่ะ ตรงโน้นนะคะว่า จะมีที่ให้ ลงหรือเปล่า ถ้าไม่มีที่ลงเราก็จอดไว้ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆ เราน่าจะอยู่ได้บริเวณนี้นะคะ เพราะว่าคนกลางบริเวณนี้เยอะ โซนฝั่งทางโน้น ไม่น่าจะได้ไปไปค่ะ และไม่ได้กางทาร์ปด้วย เพราะมีพื้นที่จำกัด ถ้าเราอยู่ในรถนะคะ เราก็จะมองเห็นฝั่งตรงข้าม ด้านหน้าแบบนี้ค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาเราก็จะมองเห็นอย่างนี้ สวยค่ะ อันนี้คือ ในรถ รกมาก เดี๋ยวจัดก่อนนะคะ แล้วก็จะนั่งอย่างนี้ไปเรื่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวรอให้ตอนเช้า เดี๋ยวจะพาเดินดูสถานที่ต่างๆนะคะ ฝั่งทางมันจะเป็นสะพานนะคะ พรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปดูกัน ทางสะพานนะคะ มันก็จะเป็นจังหวัดตากนะคะ แต่ว่าฝั่งที่เรานอนเนี่ยจะเป็นจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เดี๋ยวนั่งเล่นกันก่อน วันนี้เราก็ซื้อผลไม้นะคะ เป็นกล้วยมากินค่ะ ข้างทาง วันนี้ก็เตรียมอาหารเช้ามานะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมียุงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะได้เอามุ้งอะกางวันนี้คนเยอะนะคะ ไม่น่าจะได้เอาไอ้ที่บังแสงค่ะ เพราะว่าจะได้เห็นแสงไฟให้เข้ามาในรถ ตรงนี้นะคะ ห้องน้ำก็จะมีอยู่ทางตากก็จะมีหนึ่งที่ แล้วก็อยู่ตรงฝั่งกำแพงเพชรนี่มี มีอยู่สี่ที่เลยนะคะ อันเก่าฝั่งทางโน้นที่ยังไม่มีคนกลาง แล้วก็ตรงข้ามกับทางปะ อ่า ทางสะพานค่ะ สะพานหนึ่งที่ แล้วก็ข้างบนอีก ตรงลานจอดรถข้างบนอีกหนึ่งที่ แล้วตรงลานจอดรถตรงที่ตรวจเจ้าหน้าที่อีกหนึ่งที่ค่ะ สะดวกสบายค่ะ แววว่านะ น่าจะ ทาร์ปแบบ หลังรถอะค่ะ เดี๋ยวต้องสั่ง ซื้อมา เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นที่จำกัดแบบเนี้ย ข้าง ซ้ายก็ รถ อ่า รถแบบ คนท่องเที่ยว ข้างขวาก็รถอย่างนี้ เราไม่สามารถกางทาร์ปได้ แล้วพื้นที่เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นปูนนะคะ เราไม่สามารถกางทาร์ปได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราเอาแบบ ทาร์ปแบบที่มัน เป็นโครงเหล็กอะ มันสามารถกางตรงนี้ได้ เรา เราก็สามารถเอาโต๊ะออกไปนั่งข้างนอกได้ แต่ตอนเนี้ย เราไม่ได้เตรียมเต็นท์มา เราก็เลย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เราไม่ได้กางเต็นท์เนาะ เรานอนในรถ เรา มันก็เลยแบบไม่สามารถที่จะแบบ ออกไปนั่งข้างนอกได้ เหมือนคนอื่นเขา เราก็นั่งในรถนี้ ได้ ฟีลมันได้ วันว่างๆ วันสบายๆ เราก็ต้อง หาเวลาพาตัวเองไปตรงที่ที่มีความสุข ตรงไหนที่มีความสุข เราก็ต้อง พาตัวเองออกไป ที่ตรงนั้นค่ะ บอกไว้เลยว่าแวววันนี้ โซโล่แน่นอนค่ะ วันนี้ส้มตำ เตรียมมาพร้อม ถ้าเป็นที่แบบนี้จะไม่มีไฟให้เราพ่วงนะคะ ไม่มีไฟให้เราต่อ เราก็ต้องหา เอ่อ พัดลมแบบนี้ค่ะ เพื่อพัดมาระบายอากาศ เราจะเปิดแค่เบอร์หนึ่ง เพื่อให้ระบายอากาศภายในรถนะคะ เสียงไม่ดังค่ะ ระบายอากาศภายในรถก็พอแล้วก็จะนั่งเล่นกันไปก่อนนะคะ แล้วก็จะมีไฟมา เอ่อ สามอัน คนละแบบกันเลยเพื่อให้ความสว่างได้เพียงพอ เราก็จะเอาไฟแบบนี้ไปก่อน ถ้ามาอย่างนี้เราก็จะใช้ น้ำตาลแบบเป็นก้อนนะคะ เวลาทำอะไรอะ มันจะได้สะดวก อันนี้เราก็จะมีถุงขยะแล้ว แล้วก็เก็บกลับ เก็บไปใส่ถังขยะของเขานะคะ อันนี้นี่ซื้อมาคือเวลา ที่ใส่ นมเด็กอะค่ะ แต่แววเอามาใส่ กาแฟ เพราะว่าเราไปทีเนี่ย กินกาแฟแค่เวลาเดียว ง่ายหน่อยเวลาจะเป็นคนกินกาแฟดำ ง่ายๆแบบ เรายังไม่ถึงกับ ยังไม่ได้แบบซื้อเครื่องบดนะคะ ก็จะซื้อแบบเป็นซองมา เราก็ใส่อันนี้แทน แล้วก็ปิดฝา อย่างนี้ อ๋อ มันเป็นแบบหมุน ซื้อมานี่ยังไม่เช็คดูนะคะ เห็นที่ ของ เด็กอะ่ะ มันจะมีฝาเล็กๆ แต่อันนี้มันเป็นที่ครอบใหญ่เลย ก็โอเค เวลาเทก็ งี้เลย ไม่ต้อง เปิดฝาอะไรให้ยาก เปิดอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ลองเช็คดู เออ ก็เป็นเกลียว อุ้ย ก็เป็นเกลียวเหมือนกัน แต่ก็มันจะ เกลียวหวาน ไม่สามารถใส่อะไรได้ยกเว้นเมล็ดกาแฟ เราก็จะเอาใส่อย่างนี้เลยค่ะ ใส่ไว้ เราก็ใส่ประมาณว่ากินครั้งนึงอย่างนี้ แต่ตรงด้านล่างเราก็จะใส่ไว้เยอะหน่อย คือโถเนี้ยน่าจะเป็นกาแฟหมดเลย ไม่ได้โฆษณานะคะ อืม หอม เราก็จะตั้งไว้ คือเบาบางเบาบาง ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จ เดี๋ยวกินข้าววันนี้เตรียมข้าวมาข้าวเหนียวนะคะ กับส้มตำ แล้วก็จะมีขนมปังแล้วก็มาม่า ไว้ตอนกลางคืนแล้วก็มีนมนะคะ เนี่ยค่ะ มองไปก็จะเห็นน้ำแล้วก็มีฝั่งตรงข้ามนะคะ ได้อ๋ออืมท้องลายไส้น้ำไม่ใสนะคะ เพราะว่าฝนตกเยอะตรงนู้นก็จะเป็นสะพานนะคะ เดินทางกลับบ้านกันนะคะ โอ้โห